สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมนะคะ เก็บบรรยากาศพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศบ้านสวน เก็บบรรยากาศบ้านสวนให้เบิ่งนะคะ เอ้า คุณตายังบ่ได้ปล่อยเป็ดบ่ คือบ่ฮ้องบ่เหิงมาเลยเมื่อกี้นี่ สิได้ โอ้ย ย่างมา คุณตายังไม่ปล่อยเป็ด ปล่อยเป็ดให้คุณตาก่อน ปล่อยเป็ดให้คุณตาก่อนนะคะ อึ๊บ มาแบบนี้ ตัวนี้มันเจ็บขาหมามื้อนะพี่น้องจ๋า หมาเฮ็ดใส่มันตายตั้งสามตัว หมากัดหมอ หมอเจ็บยังไง หมาทำร้ายร่างกายหมอ หมอเจ็บเลย เก็บบรรยากาศบ้านสวนให้เบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งผู้ไปละ ไปหาเล่นน้ำละผู้ โอ้ เป็ดไข่ไปละ เป็ดไข่ไปแล้ว เบิ่งมะพร้าว มะพร้าวกะดกดก มันสิไปทางใดบุ มันจะไปทางไหน ตัวนั้นมันไปบ่ได้แล้ว ตัวนั้นมันเจ็บขา หมาเฮ็ดมัน แล่นเข้าไปคือเก่า แล่นเข้าไปคือเก่า มันเจ็บขามัน มันไปไม่ทันเพื่อน ปล่อยเป็ดให้คุณตาพี่น้องจ๋า กำลังสิพาไปเก็บบรรยากาศ ผัดเป็ดฮ้องกาบๆ อยู่ เป็ดยังบ่ได้ออก เก็บบรรยากาศบ้านสวนก่อนทำงาน ป่าหมากนาวเด้ออันนี้พี่น้องจ๋า ป่าหมากนาวมันตายหลายแล้วพี่น้อง มันตายหลายแล้วนี่ มีแต่ตอหมากนาวนี่ คุณยายสิเอาอันผลไม้มาใส่ คุณยายสิเอาเงาะเอามังคุดมาใส่นี่ มันตายหลายละ นี่แปนหมดแถวนี่ตายหมดละ หมดอายุมัน เป็นเดิ่นเลย หมดอายุมันแล้ว ไปเบิ่งเห็ดก่อน ย่างเลาะหนึ่ง ย่างอ้อมหนึ่ง ไปดูเห็ด ดูผักหวานก่อน มื้อละเห็นหลายอยู่ได้เห็ด บ่แม่นคุณยายเก็บแล้วบ่ ผักหวานก็สิได้เก็บแล้วพี่น้องจ้า ผักหวานก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ยอดผักหวานค่ะ ยอดผักหวาน โอ้ นี่พี่น้องจ๋า นี่ ยอดผักหวานมนิสาสิได้เก็บแล้วเด้อ นี่ ยอดผักหวานบ้านสวนมนิสา เบิ่ง ยอดผักหวาน งามบ่ ยอดผักหวานดกๆ กำลังแตกงามแท้ สิพาไปเบิ่งเห็ด ผักหวานกำลังขึ้น ผักหวานก็กำลังสิแตก เห็ดออกไหม สิได้เก็บมาไว้ซุปอยู่ชุดเก่ามัน อันใหญ่มันก็มี พู้นอยู่ทางพู้น ตอเห็ดพี่น้องจ้า ตอเห็ดบด ตอเห็ดบด อ๋อ ผักหวานแตกหลายแล้วเด้อ บ่ได้เลาะหลายมื้อ ผักหวานแตกเยอะแล้วมื้อนี้ ผักหวานพี่น้องจ้า อ๋อ ผักหวานแตกหลายต้นอยู่ ผักหวานกำลังแตก แล้ว อ๋อ นี่ดิเห็ด เห็ดก็ออกแล้วนะคะ นี่พี่น้องจ้า นี่เห็ดบด เห็ดบดออกแล้ว บ่ได้เก็บมาซุป มันบ่ได้พอได้ขาย นี่ เห็ดบด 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 อ๋อ อันนี้ นี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ เห็ดบด คักแท้ เห็ดบดก็ออกเด้อ ผักหวานก็ออกพี่น้องจ๋า เห็ดบด อ๋อ ได้แกงอยู่ได้ ถ้าเก็บหมดนี่ นี่ ถ้าเก็บนี่ได้แกงอยู่แล้ว โอ้ย เมื่อวานนี่ฟ้าฮ้องฟ้าแฮงพี่น้องจ๋า เมื่อวานนั้นไปเที่ยวงานพระธาตุพนมมานี่ บ่ได้มาเก็บ ยังบ่ได้แก่เด้นี่ พอดีซุป พอดีแกง เมื่อวานนี้ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งพี่สัง โอ้ย พี่น้องจ๋า มาแต่งานพระธาตุพนม เห็ด นึกว่าฝนสิตกแฮง บ่ตกแฮง หันฟ้าหาแฮงแท้พี่น้องจ๋า ฟ้าพี่สังคือแฮงแท้ อ๋อ หมากอันนี้คุณยายกะ ฟ้าแฮงพิลึกพิลืด เอาไปเอามาบ่มีฝน โอ้ย ฟ้าแฮงซื่อๆ เสาวรสกะทกลกพี่น้องจ๋า หล่นเกินก้านเลย เก็บไว้ให้คุณยายได้ขายเถอะได้นี่ หกเจ็ดหน่วย 20 บาทพี่น้องจ๋า หกเจ็ดลูก 20 บาท บ่ได้ย่างหา ป้า ผักหวานต้นนี้พี่น้องจ๋า พิลึกพิลือ ป้า กำลัง กำลังนะคะ กำลังนะคะ ผักหวาน ป้า โอ้ เต็มกิ่งเลย เต็มกิ่งเลยนะคะ ดูนี่ โอ้ ผักหวานมนิสา สิได้เก็บแล้ว เบิ่งโห โห โห ผักหวาน เบิ่งผู้ ป้า ผักหวานแตกแล้วพี่น้อง กิ่งนี่ อันนี้ให้มันหักนี่ อันนั้นกินมัน อันหนอนพี่น้องจ้า มื้อนั้นมนิสามาลิใบมันโลด กำลังลิใบเพิ่นหักแก็บออก หนอน หนอนไข่มัน หนอนกินอันนั้นมัน อ๋อ ผักหวานหลายต้นอยู่เด้อ ยี อ๋อ สิได้เลาะเก็บแล้วได้นี่ต้นนี่หั่นนะ เบิ่งผู้ ผักหวานผู้ ยาวแล้วก็มี ผักหวาน ผักหวาน นี่ป้า บ่ได้เลาะหลายมื้อ บ่ได้เลาะหลายมื้อมามื้อนี้ป้า ผักหวานจนยาวละ ผักหวาน ผักหวานแตกแล้ว เบิ่ง จะต้นผักหวานละพี่น้องจ๋า ผักหวานคุณยาย ป่าผักหวานเด้อ โอ้ย หลายต้นหลายต้นที่มันแตกที่สิได้เก็บได้นี่ ป่าผักหวานป่าเห็ดพี่น้องจ๋าอยู่นี่ค่ะ โซนนี้จะเป็นผักหวานกับเห็ด กำลังแตก กำลังแตก ต้นใดกะดกแท้ ต้นใดกะปะลิบปะหลออยู่ ผักหวานหลายสิบต้นอยู่ ผักหวานหลายสิบต้นอยู่ กำลังแตก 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 ปะลุปะลิมอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่งโลด บัดเก็บนี่ โอ้ย คักคักคัก เอาขี้ควายมาใส่แล้วแตกอย่างใหญ่ คัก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  มีแต่ยอดผักหวาน มันยังบ่เห็นชัดดอกพี่น้องจ๋า มันยังบ่ยาว ยังไม่ยาว เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า พาเลาะสวน พาเลาะสวนผักหวานสวนเห็ด เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มนิสา แก้วดีพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ